อะไรฮึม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 อยู่
เทียบฟ้าตรงนี้นะ
อืมครับ ต้องกราบสวัสดีอีกครั้งครับผม รอบนี้เป็นรอบสามนะครับรอบตัดเข้าสิบหกทีม ระหว่างทีมโมดิฟายเจอกับทีมมออุบล ทีมโมดิฟายผู้เล่นนะครับผม น้องเอมมี่เป็นมือขึ้นน้องเนฟเป็นมือตี ส่วนทีมมออุบล น้องโอ๊ตเป็นมือตีน้องเต้ยเป็นมือขึ้นนะครับผม ตอนนี้น่าจะเสียแต้มให้กับทีมโมดิฟายอยู่ในสนามอยู่หนึ่งแต้มอ้ำ โอ้โหทีมมอบนตีผิดไปนะครับผม ตกน้ำนะครับลูกที่สอง ลูกที่สามว่าไง ลูกที่สาม รู้สึกว่าจะเปลี่ยนโอ้ยเอา อย่างนี้มีโอกาสหลบให้ดีนะครับตาท่านผู้ชมมีโอกาสเป้าบิน ถ้าตีโดนเป้าบินทันที ต้องหลบนะครับผมต้องหลบไปแล้ว ปังอ้าวโดนพอสะกิดสะกิด ปังเอา เอาตีรับสองวันนี้ ทีมโมดิฟายนะครับส่งน้องเอเม่ขึ้นไปตีตีเพื่อรับสองผิดเพื่อรับสาม ฝากความหวังไว้กับน้องเอเม่นะครับผม โอ้โห ไม่รู้ว่าใครได้
ลูกเดียว ลูกเดียว
โมดิฟายได้แต้มนะครับผมมีแต้มต่อไหมนี่มีแต้มต่อไหม ใครใคร ฮะ โมดิฟายได้สี่โอเค โมดิฟายรับไปได้สี่แต้มนะครับทีมมอบนได้ศูนย์เป็นสี่ต่อศูนย์
มีแต้มต่อด้วย
ผู้หญิง ผู้หญิง
โอ้ผู้หญิง
ผู้หญิงได้แต้ม ทีมโมดิฟายได้แต้ม ก็จะเป็นฝ่ายขึ้นไปคุมโซนก่อน เป้าก็สีเขียวนะครับตามกลางความมืด สลัวสลัว
พี่ต้องไปใส่กลางหันซ้ายหันขวา
ฮะ ไม่ไม่ได้ดอกเดี๋ยวลูกไปต้องโดน
ไม่ไหว
<laughs> แบบนั้นต้องไป
ข้างๆกัน
ภาพขยับภาพบนนิ่งภาพสั้นอีกยากอีก ขึ้นไปดูเหมือนไม่ถึงนะครับผม น่าจะยังเสียแต้มให้กับทีมโมดิฟายอยู่ ทีมมออุบลว่าไง มออุบลไม่ขึ้นนะครับผม ส่งน้องโอ๊ตขึ้นไปตี ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง ที่เป็นสีอมทุม โดนอยู่นะครับโดนพอสะกิดสะกิดแต่ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนไหมดูมันเปลี่ยน
ดีขึ้น
ไม่น่าตีถ้าเปลี่ยนก็ไม่น่าตีครับไม่น่านะ
แม่นบอก เพราะว่ามันจะบังเหลี่ยมบังเหลี่ยม
ยังไง ขอให้ผ่านไปก็ได้บ่น่าตี โอ้มันห่างปัน
อืม
เนาะ
ผมก็ว่าลูกล่างเด้อเด็กห่างกว่านี้
เนาะ
อืม
อ้าว
โอ้ลูกบนเด็ก
มาลูกบนยังไงเสืออยู่โอ้ยห่างอีหลีนี่
แสดงว่าห่างแง่งเหรอ
ห่างแฮะ ป๋าหวานว่าไงครับ เข้ายาง <laughs> โอ้รอบสามป่ะปะ อ่ะ ทีมมออุบลก็ขึ้นไปเปลี่ยน เฮ้ยไม่ตกหรอก โมดีไฟไม่ขึ้น ส่งน้องเน็ตเข้าวงไป จะตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง โดนพอสะกิดสะกิด ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม น่าจะยังเสียแต้มให้กับทีมมออุบลอยู่ ขึ้นไปเหมือนน่าจะหลุดนะครับผม น่าจะยังเสียแต้มให้กับทีมมออุบล รู้สึกว่ามีกลิ่นคองขึ้นมานะครับผมเหม็น ลูกสุดท้ายดูเหมือนจะเปลี่ยน มออุบลก็ไม่รีรอส่งน้องโอ๊ตขึ้นไปตี ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง อย่าไปช็อตลูกของตัวเองนะครับผม โอ้ยสัตว์เต็มข้อล่อเต็มหน้านะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนาม เหม็นบ่ เหม็นข้อง ยังไม่เปลี่ยนนะครับทีมโมดิฟาย โอ้โหกะว่าจะแท็กตัวเองแต่ก็หลุดไป ยังเสียแต้มให้กับทีมมอบนอยู่หนึ่งแต้ม โอ้ยเข้าง่ายซะเหลือเกินนะครับผม เข้าง่ายยังก็กินขนม แต้มที่สาม เท่าไหร่ สาม ทีมมอบนรับไปสามแต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นสามต่อสี่ เต้ยเต้ย เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนได้มันแนมบ่เห็นนี่ เน็ตเน็ตเน็ตเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าไว้นะ มันแนมบ่เห็น ทีมมอบนได้แต้มนะครับผมจะเป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อน
นั่งลูกกล้อง ปล่อยมันเดินไปเลย เดี๋ยวมันเดินไปเองอัตโนมัติเลย คือซ้ำนี่พอแล้ว
ทีมมอบนขึ้นมาคุมโซนห่างแก่นอยู่ประมาณยังไม่ถึงเครือบ ทีมโมดิฟายก็ยังไม่ตีส่งน้องเอมือขึ้นไปสู้ เกือบเปลี่ยนนะครับผม แต่ก็ถือว่าอยู่ในโซน ตีได้ ตีโดนรับหนึ่งที่ติดรับสอง อังโง่ย สลับสีชวีวัน ซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้า รับไปสองแต้ม ทีมมอบนจะแก้เกมยังไง ตีเปิดก่อน หรือว่าจะ น่าจะตีเปิดนะครับผมปัง ตีผิดไป ข้ามมานิดเดียว ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ปังโง่ ลูกที่สองตีติดรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมโมดิฟาย ก็จะตีเพื่อรับหนึ่งตลอด ปังโอ้ยติดอีกแล้วครับท่าน อือหือโดนเป็นติดโดนเป็นติด
ซ่าคอกคือเก่าต้อง บ่ บ่เปลี่ยนบ่เป็นหยังให้มันชนะหน่วยนี้ไว้นี่ให้มันมาหาหน่วยนี้นี่หาหน่วยนี้ไว้ลงไว้ เอาค่อยเซฟไปทีละหน่อยเซฟไป
โอ้โห ตกไกล ลูกที่สุดท้ายว่าไง ลูกสุดท้ายก็ยังหลุดไปอีกยังเสียอยู่สองแต้มนะครับให้กับทีมโมดิฟาย รอบนี้เป็นรอบสามนะครับรอบตัดเข้าสิบหกทีม มอบน น้องก็จะแก้เกมยังไง โอ้โห กอดเป้าเลยนะครับผมมีโอกาสเป้าบิน หลังนี้มีโอกาสเป้าบินนะครับผมถ้าโดนเต็มๆ ผู้บรรยายก็ปิดตาไปก่อนปังอ้าว
ขาดอีกเนาะ
โอ้โห คัดเหลี่ยมได้นะครับผมรับไปสองแต้ม
นี่มาขาดอีกเนาะเวียดเนาะ
มันถือว่าเต็ม
ไอ้ค่าเสียสองเนี่ยเมื่อกี้ได้อะไร
<laughs> อ่ะ ทีมมอบนลูกหมดมือแล้วนะครับ แต่ทีมโมดิฟายยังเหลืออยู่สองลูกในมือ ได้อยู่ในสนามสองแต้มโอ้ย ตีรับสามไหม ตีนะครับผม มีแต่ได้กับได้ตีผิดก็ได้สองตีโดนก็ได้สามตีติดก็ได้สี่ ไม่มีเสีย ได้อย่างเดียว โอ้โหห้ามั้งสี่ โอ้โห โมดิฟายรับไปอีกนะครับสี่แต้มสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นแปดต่อเจ็ด โอ้โห โมดิฟายได้แต้ม ส่งน้องเอมี่ขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูก โอ้ย ก็คุมโซนดีซะเหลือเกิน สร้างความกดดันให้กับทีม มออุบล อยู่ตลอด อย่าบอกนะว่าขึ้นไปเปลี่ยน มออุบลก็ไม่ยอมนะครับผม